ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะคะ ก็เดินได้สบายๆเลย ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็เมื่อกี้เราเจอต้นหนึ่งชื่อมะนาวผี <laughs> ดูดูเหมือนมะนาวแต่ต้นมันใหญ่มากเลย แล้วก็เอ่ออากาศร่มรื่นมากนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสักพักนึงเนี่ย เราจะเจอกับน้ำที่เขาจะเป็นแบบน้ำกร่อยน้ำเค็มเนี่ยมาผสมกันอยู่บริเวณนี้ แล้วจะทำให้น้ำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบสองสีเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะพายเรือคายักได้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีจุดให้เราเนี่ยได้ลงไปด้วย ไม่สามารถพายได้ทุกบริเวณ เดี๋ยวเดินมาสักพักหนึ่งใกล้ถึงยังเนี่ย ยัง เดินอีก
ท่าปอมคลองสองน้ำมีต้นน้ำเป็นน้ำผุด และปลายทางก็จะออกสู่ทะเลอันดามัน ทำให้น้ำในคลองใสราวกับกระจก และก็มีสีเขียวอมฟ้าค่ะ
อุ๊ยดูมาดูตรงนี้เราตรงนี้น้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ แต่ว่าก็ยังเห็นสีฟ้านะคะ คือมองลงไปข้างล่างอ่ะ เห็นเป็นแบบต้นไม้เลย คือเขาเป็นน้ำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าน้ำกร่อยเนี่ยจะเป็นแบบว่าสีฟ้าขุ่น แล้วถ้าน้ำจืดอ่ะพอผสมกันปุ๊บอะมันจะกลายเป็นสีเขียวๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายสีอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้เริ่มเห็นชัดละ แต่น่าจะมีบริเวณที่เรากว้างๆอ่ะ น่าจะเดินไปได้อีก ที่นี่ใสมากเลยค่ะ เราเห็นแบบข้างล่างเป็นหิน อ๋อ คือจาก เหมือนฉากในนิยาย <laughs> โอ้ยตรงนี้สวย นางกินรีมาว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> อุ้ยสวยจัง ใสมาก แต่ไม่มีปลาสักตัวหนึ่ง ตรงนี้เป็นน้ำเค็มแล้วนะคะ แต่ว่าใสมากๆเลย แล้วก็จากตอนแรกที่เราเดินมาข้างหน้าเนี่ยมันเป็นป่าชายเลนเนาะ พอเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ต้นไม้ก็เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นป่าพรุแล้ว แต่ว่าโหบรรยากาศร่มรื่นสุดๆอะ เราได้ยินเสียงนก เสียงแมลง แล้วก็น้ำใส คือเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า โหน้ำที่นี่ใสมากค่ะ แต่ว่าห้ามลงไปว่ายน้ำเล่น คือสมัยก่อนนะคงว่ายได้ แต่ว่าพอลงไปเยอะๆเนี่ยมันเป็นการรบกวนธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเรามองจากบนบกแบบนี้ เห็นปลาด้วย ใสมาก ชอบ สงบ ไม่มีคนเลยตอนเนี้ย
ในโรงแรมดุสิตธานี Krabi บีชรีสอร์ทนะคะ ก็มีห้องหลากหลายห้องให้เราได้เลือกนะคะ ตามมาดูห้องนี้สวยแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแบบ Club Sea Facing Suite นะคะ ก็คือจะหันหน้าออกทะเล แต่ว่าอันเนี้ยจะเหมาะกับคู่ฮันนีมูนหรือว่าแบบว่าคนที่มาเป็นแบบว่าคู่รักอะไรอย่างนี้ เพราะว่าห้องเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็น section เป็น นั่งเล่นเนาะ แล้วก็มาถึงนี่ก็เป็นห้องนอนค่ะ ว่าที่เราชอบมากคือห้องน้ำ <laughs> อ่างอาบน้ำใหญ่มาก จะอ่างอ่างจากุซซี่ใหญ่มาก คือนี่เลยคู่รักนี่มาได้ถ่ายรูปใครชอบถ่ายรูปในอ่างเนี่ย ถือว่าใหญ่นะคะมีห้องนี้อาบได้ด้วยนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะนอนที่นี่นี่แหละค่ะโหห้องใหญ่มากเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะสำหรับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยจองตรงกับทางโรงแรมปุ๊บเนี่ยจะมีส่วนลดพิเศษพร้อมกับอาหารเช้า แล้วก็ facility ต่างๆ ที่ได้มากกว่าการจองในเว็บจองโรงแรมทั่วไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ที่โรงแรมดุสิต Krabi ค่ะ เขาก็จะมีร้านอาหารชื่อว่าโต๊ะกินข้าวนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็จะจุคนได้ ยี่สิบสอง คน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการจองมาก่อนนะคะ แล้วก็เมนูของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเมนูที่มีความสวยงามอลังการงานสร้างนะคะ เพราะว่าเชฟเขาก็จะมาทำให้เราเห็นสดๆเลย ร้านโต๊ะกินข้าวนะคะเขาก็จะเสิร์ฟเป็นคอร์สเนาะก็จะมีเจ็ดคอร์สด้วยกันนะคะราคาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคนนะคะก็จะมีทั้งนี่เลยช่อม่วงถั่วพล่าหอยเชลล์ปลาต้มเผือกคอหมูย่างแล้วก็มียำตะไคร้กุ้งลายเสือเผาปิดท้ายด้วยขนมไข่เต่ามะพร้าวเผาแต่เขาบอกว่าไฮไลท์เนี่ยที่ห้ามพลาดเลยต้องเป็นคอหมูย่างนะคะโอ้โหพูดแล้วหิวเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ
It's what I say. It's what I say. It's what I say. Listen what I say. Listen what I say. I don't like you, but I love you. Don't above. I don't want.
และช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะอันนี้เป็นคอร์สที่เขาบอกว่าทีเด็ดมากนะคะคอหมูย่างแล้วจิ้มกับอันนี้ดีกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของภาคใต้ใส่ถั่วตัดโอ้โหกินพร้อมกันเลยนะอืมอร่อยอ่ะน้ำจิ้มอันนี้หวานหวานอืมอันนี้อร่อยอร่อยหมูนุ่มมากด้วยเขามีหลายซอสให้เราเลือกขออีกสักคำข้างบนนะคะเป็นผักชีทอดแล้วก็ตะไคร้ทอดนะคะหืมชิมพร้อมกันนะคะมา Krabi อาหารทะเลเขาสดมากอืมมันมีความเป็นไทยอยู่อะเนี่ยเครื่องตะไคร้ยำอร่อยเนาะอืมอย่างที่บอกค่ะว่า Krabi เขาเป็นเมืองชายทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารทะเลเขาจะสดแล้วตอนนี้เนื้อกุ้งมันหวานฉ่ำอร่อยนี่คือทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนอกจากหมูย่างเมื่อกี้ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราอยากจะมาเล่นมากๆเลยนะคะถ้ามา Krabi มาชายทะเลก็ต้องมากิจกรรมทางน้ำบอร์ดเยอะมากเลยเดี๋ยวไปถามก่อนมีอะไรบ้าง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ยทำไมเยอะเยอะไปหมดเลยอันนี้ paddle board รู้จัก
ครับ นี่คือ paddle board ครับตัวนี้คือ skimboard นะครับ
skimboard เล่นไงอะ
ตัวที่เล่นบนผิวน้ำอะครับเรียกว่าวิ่งยืนบนผิวน้ำอะครับตัว skimboard นะครับ
อันนี้ต้องฝึกไหมคะหรือว่า
ใช่ครับต้องฝึกครับมี
ถ้า
มีต้องมี
ถ้า
basic ในการทรงตัวด้วยครับแล้วก็ทางด้านนี้ที่เป็นใบอยู่ก็คือตัวใบ
skimboard
windsurf ครับ
อ๋อ windsurf แล้วถ้าเล่นไม่เป็นที่นี่สอน
ครับผม มีรับสอนครับผม
โอ้มีรับสอนด้วยอันนี้มันเล่นยากไหมคะ
ใช่ครับ
windsurf เนี่ย
อ่าก็ก็ยากอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีคนครูสอนนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ
โอเคมา
โอเคดังนั้นเดินตามผมมาเลยครับ
โอเค ก็เดี๋ยวไป paddle board กลางทะเลกันนะคะ <laughs> แม่แต่วันนี้นิ่งนิ่งคลื่นนิ่ง ลมสงบไม่น่ายากเท่าไหร่